ขอขอโอกาสครับคำถามแรกนะครับ จากคุณ ไนเจลจาก ฮ่องกงนะฮะ ข้าพเจ้าถูกมังกรเข้าสิงเป็นเวลาห้าปี และเพิ่งจะรู้ตัวเมื่อสี่เดือนที่แล้ว มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าเคยสัญญากับมังกรท่านนั้นว่าจะช่วยท่านสะสมบารมี พอมาชาตินี้มังกรนั้นจึงมาหาข้าพเจ้า แต่จวบจนทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่สามารถสื่อสารกับมันได้ และสติของข้าพเจ้าก็รู้สึกเหมือนถูกลากและห่อเหี่ยวจากภายใน ซึ่งมีผลกระทบกับข้าพเจ้าอย่างมาก ข้าพเจ้าควรจะทำเช่นไรดีครับ กราบขอบคุณพระอาจารย์
นำนำผ้าไตรจีวรไปที่วัดนะแล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนดอกบัวทั้งหาได้ เก้าดอก ไปขอ กรรมกรรมกัน ขอกรรมกรรมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ เจ้ากรรมนายเวร จะเป็นมังกรก็ได้ที่มาส่งกระแสจิตมา ควบคุมอยู่กับเราเนี่ยขอให้ บารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แผ่เมตตา ให้มังกรที่ เราเคยสัญญาไว้หรือเรารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามเนี่ย ขอให้เข้ามาสร้างบารมีได้แต่ว่าอย่าเข้ามารบกวน ในกายสังขารหรือในจิตใจของเรา เราทำบุญทุกครั้งนั่งสมาธิ สวดมนต์ภาวนามีบุญอะไรก็แผ่เมตตา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายให้กับมังกร ที่เคย ได้สร้างสมบารมีกันมาก็ตามเนี่ย ได้เคยสัญญากันมาก็แผ่เมตตาให้ นะ ลองทำวิธีนี้ดูอาจจะผ่อนหนักเป็นเบาได้
ขอโอกาสคำถามถัดไปนะครับ จากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม กราบนมัสการหลวงพ่อ เวลาโยมทำสติระลึกรู้ลมหายใจ ส่วนใหญ่ลมหายใจมันจะฝืนฝืนไม่เป็นธรรมชาติ และบางครั้งก็เกิดความตรึงเครียดทั้งทางกายและทางจิต ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น และไม่ทราบว่าควรทำอย่างไรดีคะ นักปฏิบัติทุกคนจำเป็นต้องฝึกอานาปานสติในการปฏิบัติธรรมไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำ
ถ้า ถ้าเราไม่ได้กำหนดรู้เนี่ยลมหายใจก็เป็นธรรมชาตินะ ถ้าร่างกายต้องการออกซิเจนก็หายใจเร็วขึ้น เมื่อเรามีความโกรธเนี่ย เราต้องหายใจเร็วขึ้นเพราะมีการเผาผลาญแล้วก็พลังงาน ที่เสียไป อันนี้เมื่อเรามาปฏิบัติ ถ้าเราไปฝืนไป ลมหายใจมันเข้าหายใจสั้นหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่เมื่อเราไป ไปเพ่งไปควบคุม ทำให้ ระบบลมหายใจนี่มันก็ผิดเพี้ยนไปอันนี้ไม่ถูกต้องแล้ว มันก็เมื่อไม่ถูกต้องก็เกิดความตึงความเครียดทั้งกายและใจ อันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราปล่อยเป็นธรรมชาติ ก็จะไม่เป็น เพราะถ้าเราจะเริ่มกำหนดลมอย่างนี้ เราบังคับลมเราก็ใช้วิธีการนับลมหายใจที่เคยพูดทุกครั้งว่าหายใจเข้า นับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งเป็นคู่อย่างเงี้ย จนถึงคู่ที่ห้ากลับมาคู่ที่หนึ่งใหม่ก็เพิ่มทีละคู่จนถึงคู่ที่สิบ นะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมในการฝึกต้องเป็นอานาปานสติอย่างเดียว อานาปานสติเป็นกรรมฐานกลางๆที่ฝึกได้ทุกจริต จะเป็นคนโทสะจริตโมหะจริต นะพุทธจริต ราคะจริตก็ฝึกได้หมดในอานาปา แต่เราอาจจะคิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติก็ได้ ในจังหวัดตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์มี พระบริสุทธิคุณ สามารถเอาชนะกิเลสได้ด้วยพระปัญญาของพระองค์ท่านระลึกถึง จนจิตใจพระองค์เป็นพุทโธแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธไม่ต้องรู้ลมหายใจ ให้สงบจะยืนจะเดินนั่งนอนกับพุทโธมากๆมันมีความคิดเราก็พุทโธมากๆอีก จิตก็จะสงบได้ ถ้าจิตสงบแล้วเราอาจจะมองเห็นลมหายใจเข้าออกละเอียดขึ้น นั่นเราก็ไม่ได้บังคับลมหายใจ งั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็เริ่มต้นด้วยการเจริญพุทธานุสติก่อนก็น่าจะได้ผลมากกว่าลมหายใจ
ขอโอกาสคำถามถัดไปนะครับ จากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม กราบนมัสการหลวงพ่ออนันต์ ข้าพเจ้าควรจะจัดสมดุลอย่างไร ระหว่างความปรารถนาที่จะเสริมสร้างขันติบารมี โดยการอดทนต่อความเครียดในการใช้ชีวิต กับความพยายามที่จะปล่อยวางความเครียดจากเงื่อนไขต่างๆให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้มีสภาพแวดล้อมที่สงบพร้อมต่อการฝึกปฏิบัติ ข้าพเจ้าเพิ่งลาออกจากงานที่ทำให้ข้าพเจ้าเครียดมาก เนื่องจากต้องปฏิสัมพันธ์กับคนที่ถาโถมใส่ความท้าทายต่างๆต่อตัวตน และความคิดเห็นต่างๆของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจว่าสภาพแบบนั้นจะทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ แต่ข้าพเจ้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับความท้าทายเหล่านั้น ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ามีความเครียดมากพอแล้วที่จะต้องดูแลครอบครัว ปัจจุบันข้าพเจ้ารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และมีเวลาว่างมากขึ้นสำหรับการฝึกปฏิบัติ แต่ข้าพเจ้ามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ข้าพเจ้าเสียโอกาสที่จะได้ฝึกขันติบารมี ขอพระอาจารย์ได้โปรดให้คำแนะนำด้วยครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกหรือความคิดเราก็เชื่อตัวเองไม่ได้ ตอนที่เรารับรู้อารมณ์แล้วเกิดความเครียดมากเราก็มีความคิด ความคิดว่าอยากจะหนีออกจาก สิ่งที่ทำให้เราเครียดนี้ความเครียดนี้ แล้วเราก็ทนไม่ไหว เพราะว่าสติ ตัวสติปัญญาเราก็ไม่พอ เราจะใช้ความขันติ มากๆมันก็คงเกิดความเครียดก็กระทบไปที่ร่างกายและจิตใจ มากเข้าก็อาจจะเป็นโรคจิตประสาทได้ เราก็ต้องดูกำลังของเราเหมือนกัน มันเราจะยกสิ่งของขึ้นนะถ้าตัวเรา น้ำหนักน้อยๆเราจะยกของหนักๆขึ้นได้ไหม เราก็ต้องประมาณกำลังของเราให้รู้จัก ถ้าเราคิดว่าเราจะต้อง อดทนแบกของหนักที่มันมากเกินกำลังเราได้ หลังมันจะหักซะก่อน มันจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ต้องตามรู้จักกำลังเราว่าจะไหวไหมถ้าไม่ไหวเราก็ต้องถอยออกมาก่อน อย่างที่เราก็มีปัญญาแล้วถอยออกมามาดูแลครอบครัวเราออกจากงานก็มีเวลาปฏิบัติ ฝึกหัด จิตใจของเราอันนี้ก็ดีไม่เสียโอกาสในการฝึกขันติหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ฝึกอีกมาก อันนี้เป็นขัน การฝึกขันติกับอารมณ์ที่เข้ามา ที่ต่อว่าท้าทายต่างๆแต่ร่างกายนี่แหละเดี๋ยวมันเจ็บมันปวด นะเกิดโรคภัยไข้เจ็บมันจะทุกข์ทรมานอันนี้เรามาฝึกขันติละ หรือเมื่อเรามาปฏิบัติในช่วงนี้อาจจะนั่งนานๆก็ได้มันเจ็บมันปวดก็อดทนลองดู อันนี้แหละที่จำเป็นที่เราจะต้องพบต้องเจอ นะ อารมณ์ข้างนอกเราอาจจะหลบหลีกได้ แต่ร่างกายที่มันเสื่อมไปเนี่ยเราหลบหลีกไม่ได้เราเตรียมตัวไว้เลยเราจะต้องมีขันติ อย่างมากในการที่จะต้องต่อสู้กับทุกขเวทนากับร่างกาย เพราะฉะนั้นก็โชคดีเรามีโอกาสดีแล้วที่เรามีเวลาค่อยๆภาวนามากๆเตรียมไว้ก่อนว่าทุกข์รออยู่แล้วข้างหน้า เราต้องเตรียมกำลังกายกำลังใจของเราให้พร้อม
ขอโอกาสครับ คำถามถัดไปนะครับ จาก ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ คำถามนี้จะมีสามหัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อย่อยที่หนึ่ง ข้าพเจ้าควรทำอย่างไรที่จะให้จิตของข้าพเจ้านั้นระลึกถึงพระธรรมคำสอนได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะต้องวุ่นวายอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบของข้าพเจ้าตลอดทั้งวัน หัวข้อที่สองนะครับ สำหรับฆราวาสแล้ว วิธีไหนจะดีกว่ากัน ระหว่างการถือพรหมจรรย์ หรือว่าพยายามที่จะเป็นสามีที่ดีและเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก หัวข้อที่สามนะครับ ข้าพเจ้าจะทำให้ตัวเองเกิดศรัทธาได้อย่างไรในคำสอนเรื่อง ความต่อเนื่องของจิตหลังความตาย ขอบคุณครับ
คำถามข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าจะ ระลึกถึงพระธรรมได้ตลอดเวลาได้อย่างไรที่ขณะที่วุ่นวาย เราก็ต้องฝึก ฝึกในเบื้องต้นก็คงจะระลึกตลอดเวลาก็คงยังไม่ได้ พอเรารับรู้อารมณ์ ขอให้เรามีสติอยู่ในปัจจุบัน ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ให้รู้ว่าเรากำลัง คิดอะไรทำอะไรอยู่พูดอะไรอยู่ฟังอะไรอยู่ มีช่วงที่ว่างจากความคิด ในการงานนั้นนะให้ ระลึกถึง พุทธเจ้าระลึกพระธรรมบ่อยๆระลึกถึงพระธรรมก็ระลึกถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่ตาเราเห็นรูปหูฟังเสียงก็พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงนั่นเอง ในเบื้องต้นคงจะตลอดเวลาก็คงยังไม่ได้เพราะเราก็ทำการงานด้วย มีหน้าที่ด้วยมีความรับผิดชอบ แต่พยายาม ว่างตอนไหนรีบ มีสติ ระลึกถึงพระธรรมขึ้นมาเลย ว่า คำสอนของพระเจ้าสอนว่าสรรพสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ระลึกไปบ่อย แล้วเราจะท่องก็ได้สพเพสังขารานิจจาสพเพสังขาราทุกขาสพเพธัมมาอนัตตา แล้วก็พิจารณา มากๆต่อไปก็จะระลึกได้ดีขึ้นจนจิตสงบขึ้นมา สติจะต่อเนื่อง จะพัฒนาขึ้นไปตามระดับแหละจน เราจะเข้าใจในธรรมะและเห็นธรรมได้ ข้อที่สองนั้นน่ะก็ควรจะต้อง มีหน้าที่เป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีของแม่ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกซะก่อน เมื่อมีเวลา ที่พอสมควรแล้วเราก็จะได้ปฏิบัติ เราจะถือพรหมจรรย์บ้างในวันหยุดสักหนึ่งวัน ซึ่งเป็นวันหยุดของเรา นะ ส่วนที่เหลืออีก หกวันก็ต้องทำหน้าที่ที่ดี อีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็นเวลาของเราส่วนตัวที่จะนั่งสมาธิภาวนาเพราะการนั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นการถือพรหมจรรย์แล้ว ข้าพยายามฝึก ส่วนศรัทธาที่จะเชื่อในเรื่อง ความต่อเนื่องจิตหลังจากความตาย อันนี้เราทำสติอยู่ในปัจจุบันมากๆนั่นแหละ จนเราเข้าใจธรรมะ ขึ้นมากขึ้นเราจะเข้าใจในเรื่อง ความต่อเนื่องของจิตหลังจากความตายได้ เห็นปัจจุบันก็จะรู้จักอนาคต ก็ขอให้เราตั้งใจอยู่ในปัจจุบันมากๆ